punnita dot com.
สวัสดีค่ะ วันนี้ punita dot com นะคะ มีรถเข็นรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Babyzen YOYO ทู มาแนะนำกันค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น Babyzen YOYO ทู แล้วนะคะ อัปเดตใหม่ล่าสุดนะคะในปี สองพันยี่สิบ ค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะแนะนำจุดต่างนะคะ ที่เขาพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นจากรุ่น YOYO หนึ่ง ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันกันเลยนะคะว่าอัปเดตอย่างไรจากรุ่น YOYO หนึ่ง มาเป็น YOYO ทู มีจุดต่างอย่างไรบ้างค่ะ รุ่นนี้นะคะที่แอดมินโชว์อยู่จะเป็น Babyzen YOYO ทู ค่ะ ถ้าเราดูจากลักษณะหน้าตานะคะ ทั้งการใช้แบบแรกเกิดแล้วก็การใช้สำหรับเด็ก หก เดือนขึ้นไป หน้าตาเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นรุ่นใหม่อะไรขึ้นมานะคะ เพราะว่ายังคงลักษณะเดิมอยู่ เพียงแต่ว่ามีการปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นในจุดต่างๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ จุดแรกค่ะ อันนี้สะดุดเลย เพราะว่ารุ่นเก่าค่ะ โยโย่หนึ่งนะคะ ตรงนี้จะเป็นโฟมนะคะ แต่ว่า โยโย่ทู ตรงนี้จะเป็นหนังหุ้มค่ะ ทำให้เราเช็ดทำความสะอาดได้ แล้วก็ทนต่อการใช้งานมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราเข็นรถเข็นค่ะ ก็จะมีทั้งเหงื่อและก็คราบสกปรกต่างๆนะคะ เวลาจับแบบนี้ค่ะ ทีนี้พอเป็นเปลี่ยนเป็นหนังแล้วดูดีขึ้นนะคะ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดได้ง่ายขึ้น จุดต่อมาค่ะ ตัวนี้เพิ่มสายคล้องแขนขึ้นมาค่ะ สายคล้องแขนประโยชน์คืออะไรนะคะ ประโยชน์ก็คือเราเอาไว้คล้องที่มือคุณแม่แบบนี้ เผื่อว่ามันมีเคสนะคะ อย่างในกรณีที่คุณแม่ค่ะ เข็นรถเข็นแล้วลืมล็อกล้อนะคะ แล้วอยู่บนทางต่างระดับค่ะ อย่างเช่นบนรถไฟฟ้านะคะ แล้วเราไม่เห็นว่าพื้นนั้นมันลาดเอียงนะคะ ทีนี้ก็ไม่ได้จับรถเอาไว้อะค่ะ มีข่าวมาว่าแบบมันไหลไปนะคะ ไหลไปเกือบจะตกรางรถไฟฟ้าแบบนี้ค่ะ คืออันตราย เราสามารถคล้องแบบนี้ไว้เพื่อความปลอดภัยนะคะ พอรถไหลเราจะได้รู้สึกตัวทันที อันนี้นะคะ เป็นจุดที่ทำเพิ่มขึ้นมาค่ะ โครงสร้างต่างๆนะคะ ยังแข็งแรงเหมือนเดิมนะคะ จุดต่างต่อมานะคะ รุ่นแรกค่ะ จะรับน้ำหนักได้แค่ประมาณ สิบแปด กิโลกรัมนะคะ รุ่นรุ่นที่สองนะคะ เขาทำมาให้รับน้ำหนักได้ถึง ยี่สิบสอง กิโลกรัม โดยมีผลการ test จริงนะคะ test จริงก็คือส่ง test ตามมาตรฐานสากลนะคะ แล้วก็จะมีใบ certificate นะคะ ออกมารองรับว่า YOYO ทู รับน้ำหนักได้ถึง ยี่สิบสอง กิโลกรัมจริงๆค่ะ จุดต่อมานะคะ เรื่องโช้คของ Babyzen YOYO ตัวโช้คนะคะ รับการสั่นสะเทือนเข็นนุ่มลื่นเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ใช้นวัตกรรมของ High Trail Thermoplastic Elastomer ของ DuPont นะคะ เป็นนวัตกรรมที่ใช้ในอุตสาหกรรมใหญ่ๆนะคะ แต่ว่า Babyzen เลือกมาใส่ให้ในรถเข็นของคุณนะคะ ก็เข็นนุ่มลื่นนะคะ เวลาไปที่ที่มีทางขรุขระค่ะ น้องก็จะรู้สึกว่ามันยังลื่นกว่ารถเข็นปกติทั่วไปค่ะ จุดต่อมานะคะที่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ตัวนี้ค่ะ จุดล็อกกลางนะคะ กดปุ๊บแยกออกมาซ้ายขวา ไม่เหมือนรุ่นแรกนะคะ ต้องมาประกบนะคะ แล้วก็เสียบพร้อมกัน ซึ่งมันอาจจะยากนิดหน่อยนะคะ แต่ตัวนี้ทำมาให้ง่ายมากยิ่งขึ้น ซ้ายขวาแยกอิสระค่ะ เราไม่ต้องประกบนะคะ การแยกอิสระแบบนี้ค่ะ ทำให้เราล็อกได้ง่ายมากยิ่งขึ้น สายนุ่มลื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ Babyzen YOYO ทู นะคะ ก็ยังคงคอนเซปต์นะคะ คันเดียวจบค่ะ The one you need นะคะ เพราะว่าอะไรใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิด ตัวนี้เลย เวลาที่เราใช้แรกเกิด สังเกตนะคะ โครงอันนี้คือโครงโครงเดียวกัน เพียงแต่ว่าผ้าเบาะที่ใช้เป็นผ้าเบาะคนละชุด ตัวนี้จะเป็นผ้าเบาะสำหรับเด็กแรกเกิดค่ะ โดยใช้โครงตัวเดิมนะคะ คุณแม่แค่ซื้อผ้าเบาะแรกเกิด แรกเกิดถึง หก เดือน พอถัดมาเริ่มโตขึ้นแล้ว หก เดือนนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เป็นผ้าเบาะสำหรับ หก เดือนบวก ตัวนี้นะคะใช้โครงโครงเดิม คุ้มมากค่ะ แค่เปลี่ยนผ้าเบาะ และจุดเด่นก็คือคุณแม่สามารถเปลี่ยนสีได้ตามที่ต้องการนะคะ เพราะว่าผ้าเบาะอย่างเช่นนะคะ เราเบื่อสีเขียวแล้ว เราแค่ถอดผ้าเบาะชุดนี้ เปลี่ยนเป็นสีแดงก็ได้ แค่ซื้อใหม่ค่ะ แค่ไม่กี่พันบาทนะคะ ก็จะได้เหมือนรถเข็นคันใหม่และได้เปลี่ยนสีไปเลยนะคะ เพราะถ้าเป็นรุ่นอื่นๆค่ะ ถ้าเราอยากเปลี่ยนสีรถเข็นเด็กคือซื้อคันใหม่นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นผ้าเบาะเด็กแรกเกิด เดี๋ยวแอดมินจะพับให้ดูนะคะว่าเวลาพับผ้าเบาะเด็กแรกเกิดและผ้าเบาะเด็กหกบวกจะเป็นอย่างไร ตัวนี้นะคะเป็นสำหรับเด็กแรกเกิด เวลาพับออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้ เราก็ต้องบีบให้มันลงล็อกนิดนึงนะคะ ตัวนี้จะเป็นวิธีการพับนะคะสำหรับตัวรถเข็นผ้าเบาะหกบวก ตอนนี้แอดมินก็จะเอามือนะคะล้วงเข้าไปข้างล่างจะเป็นเหล็กนะคะ และมีแกนสีแดงเราก็จะบีบ เสร็จแล้วเราก็แค่ดึงเหล็กขึ้นนะคะ แค่นี้เอง แล้วก็เราดูตรงนี้ค่ะว่ามันลงล็อกหรือปะหรือไม่นะคะ ตรงนี้จะมีตัวล็อกอยู่ ถ้าเรามันยังไม่ลงล็อกนะคะ เราก็แค่ตีๆให้มันเข้าล็อก ดูล้อนิดหน่อยนะคะ ล็อกตรงนี้แล้วเป็นสีแดง ก็สายตรงนี้นะคะรู้สึกจะนุ่มหนาขึ้นนะคะ เอาไว้สะพายค่ะ น้ำหนักโดยประมาณนะคะของตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้า กิโลกรัมค่ะไม่ได้ถือว่าหนักมากและไซส์ กระทัดรัดมากๆนะคะ กระทัดรัดแข็งแรงนะคะไม่เปลืองพื้นที่จัดเก็บในรถถือว่าคันเดียวจบจริงๆค่ะสำหรับ Babyzen YOYO ถ้าใครกำลังมองหารถเข็นนะคะที่ใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดแล้วก็จนโตแล้วก็เดินทางท่องเที่ยว โหลดไม่ต้องโหลดเวลาเราขึ้นเครื่องบินนะคะเราถือ carry on ขึ้นไปจัดเก็บบนกระเป๋าช่องกระเป๋าสัมภาระเหนือศีรษะได้เลยเดี๋ยวดูที่กางนะคะเราต้องปลดล็อกตรงนี้ก่อน วิธีการให้ไม่ติดขัดนะคะดูล้อ ไม่ขัดกันไว้อย่างนี้นะคะไม่งั้นจะกางไม่ออก มือนี้จับเหล็ก มือนี้เราจะดึงตรง handle ขึ้นนะคะ กางง่ายนะคะเพียงแต่ว่า ครั้งหรือสองครั้งแรกที่คุณแม่มือใหม่หัดกางนะคะอาจจะยังไม่ได้ดู ลื่นไหลแบบนี้นะคะอาจจะต้องซ้อมนิดหน่อยก็จะได้แบบนี้เลย ถือว่าลื่นมากๆนะคะสำหรับตัว Babyzen YOYO ช่วงที่นั่งค่ะอยากให้ดูคือที่นั่งกว้าง นะคะเวลาที่เด็กๆโตแล้วอะค่ะเขาจะรู้สึกว่ามันไม่แคบไม่อึดอัดจนเกินไป การปรับเอนค่ะตัวนี้หนึ่งร้อยสี่สิบห้าองศา เวลาที่เราต้องการจะปรับให้นั่งนะคะแค่รูดสายตรงนี้นะคะ ตัวที่นั่งค่ะก็จะนั่ง ถือว่านั่งได้แบบหลังตรงเกือบตั้งฉากซึ่งเป็นระนาบที่เด็กหกเดือนชอบนะคะเขาจะชอบนั่งหลังตรงแล้วก็อย่าลืมล็อกสายนิรภัยห้าจุดทุกครั้งนะคะ ตัวไหล่ปรับได้สามระดับนะคะ เวลาจะปรับนอนนะคะก็ทำการผ่อนสาย ตรงนี้นะคะง่ายๆแค่ดึงออกมา แล้วก็มีที่ใส่ของนะคะช่องใส่ของก็ถือว่าค่อนข้างกว้างนะคะสำหรับรถเข็นเด็กพับเล็ก ตรงนี้มีช่องซิป ใส่ของอะไรนิดหน่อยได้มือถือนะคะ ใส่ได้ ก็โครงสวยงามนะคะ แล้วก็ความเป็นคันเดียวจบของ Babyzen YOYO นะคะสามารถคลิกกับตัวคาร์ซีทได้ด้วยตัวนี้จะเป็นกระเช้าคาร์ซีทของ Babyzen YOYO นะคะใช้คู่กับอะแดปเตอร์เวลาซื้อกระเช้าคาร์ซีทจะมีอะแดปเตอร์แถมไปเสร็จแล้วเราสามารถนำมาคลิกที่รถเข็นเด็กได้เลยตัวนี้ก็คือเราจะ ใช้เป็นคาร์ซีทก็ได้แล้วก็นำมานำเด็กอ่อนค่ะที่เป็นเด็กแรกเกิดมาคลิกเข้ากับรถเข็นคันนี้ได้ การจะคลิกเข้ากับรถเข็นค่ะเราจะต้องมีอุปกรณ์ที่เป็นอะแดปเตอร์ซึ่งอะแดปเตอร์ไม่ต้องซื้อเพิ่มค่ะมันจะมาพร้อมกับตัวกระเช้าอยู่แล้ว เดี๋ยวลองใส่ให้ดูค่ะ สังเกตตรงโลโก้ค่ะ มาปิดกันพอดี มันคือตำแหน่งที่ถูกต้องค่ะ เวลาใช้นำกระเช้ามาเสียบ จะมีเสียงดังคลิกค่ะ เท่ากับว่ารถเข็นคันนี้ก็จะใช้ได้ตั้งแต่เด็กแรกเกิด แล้วก็มีความสะดวกด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้คู่กับกระเช้าคาร์ซีทก็คือเวลาที่น้องอยู่ในรถเสร็จใช่ไหมคะ เราจะพาลง เราไม่ต้องปลุกน้อง ขึ้นมานั่งรถเข็น เราสามารถหิ้วน้องมาเสียบที่รถเข็นได้เลย ตัวนี้ก็เป็นความสะดวกสำหรับรถเข็นและคาร์ซีทที่สามารถคลิกกันได้นะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เด็กนะคะ อายุประมาณ เจ็ด ขวบค่ะ แต่ว่าน้ำหนักเขาอยู่ที่ประมาณ สิบแปด กิโลกรัมค่ะ ลองนั่งดูว่ายังเข็นแล้วลื่นไหมนะคะ ถ้าเป็นเด็กโตแล้วก็ส่วนใหญ่เขาก็จะปีนขึ้นรถเข็นได้เองนะคะ นี่ตรงเนี้ยเขาจะชอบเหยียบเลยแล้วก็นั่ง นั่งดีๆ อันนี้พวกสายไหล่อาจจะใช้ไม่ได้แล้วนะคะสำหรับเด็กส่วนสูงร้อยประมาณร้อยหก ร้อยสิบอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้อันนี้เลยแล้ว แต่ว่าเวลาที่ไปเที่ยวค่ะ ต่างจังหวัดนะคะ หรือเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศ ยังมีความจำเป็นอยู่ค่ะ เพราะว่าเขาเดินไม่ไหวเท่าผู้ใหญ่นะคะ อันนี้ไม่รู้สึกหนืดเลย ถ้าเป็นรถเข็นบางยี่ห้อที่รับน้ำหนักได้น้อยอะค่ะ เวลาเข็นจะหนืดแล้วเข็นไม่ค่อยไปนะคะ แต่อันนี้ยังลื่นมากนะคะ เดี๋ยวให้ดูวงเลี้ยวนะคะ เลี้ยวได้ลื่น เนี่ยค่ะ ไม่หนืดเลย แล้วก็น้องเขาก็ยังนั่งสบาย เพราะว่าช่วงตรงนี้ค่ะยังกว้างนะคะ เวลาเราเอาไปท่องเที่ยวก็ถือว่ายังได้เป็นที่นั่งพักนะคะสำหรับเด็กๆ ต่อมานะคะ การเลือกซื้อ Babyzen ค่ะ YOYO ทู เวลาซื้อค่ะ โครงจะมีสองสี ตัวนี้โครงสีดำล้วนนะคะ ตัวนี้เราจะเรียกโครงขาวก็คือเป็นขาวดำนะคะ แล้วก็เลือกว่าต้องการสีอะไรของผ้าเบาะนะคะ ผ้าเบาะมีสองอายุ อันนี้ผ้าเบาะแรกเกิด อันนี้ผ้าเบาะหกบวกนะคะ เนี่ยค่ะ สีหลังคา สีเบาะก็จะเป็นสีเดียวกันถอดซักง่ายนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับรายละเอียดของรุ่น Babyzen YOYO ทู ค่ะ ยังถือว่าเป็นรถเข็นที่คันเดียวจบนะคะ แรกเกิดจนโต แข็งแรง เข็นลื่นนุ่ม พกพาง่าย ไม่มีอะไรที่จะต้องติเขาอีกแล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้ ถ้ายังมีคำถามเพิ่มเติมนะคะ สอบถามแอดมินทาง ไลน์ ได้เลยค่ะ ไลน์ ไอ ดี at P U N N I T A นะคะ ยินดีตอบทุกคำถามค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ